สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการดนตรีโต๊ะกลม
ดนตรีโต๊ะกลม Music on the Round Table Yes บันเทิงด้วยสาระดนตรีแบบกลมๆ
Music on the Round Table Yes
อย่างนี้ทุกเที่ยงวันอาทิตย์ทางช่อง
Dude TV กับผมแว็กซ์สัจจะสุตไกรครับ
และผมพลโสพลวิทย์หอธรรมรัตน์ครับ
แน่นอนว่าเรื่องราวและสาระทางดนตรีเด็ดๆแจ่มๆแจ๋วๆยังคงมีมาฝากเช่นเคยครับอย่างช่วงแรก
ครับผม
The Wanna Play ครับผม
ฮะมีอะไรมาฝากบ้างครับ
พี่รู้จัก Lip Sync ไหมพี่
lip sync รู้จักดีครับ
ก็คือทำปากให้ตรงกับเพลงใช่ปะ
เวลาขึ้นคอนเสิร์ต
คราวนี้ยิ่งกว่า Lip Sync พี่
ยังไงฮะยังไงฮะ
อันแรกเนี่ยเป็น Face Sync พี่
Face sync
คือเล่นทั้งหน้าเลยพี่
อ๋อไม่ใช่แค่ปากแล้วใช่ไหม
อันที่สองนี่ Body Sync พี่
ครับ
คือมาทั้งตัวพี่แต่อันที่สองนี่รุ่นใหญ่เขาทำนะ
โอ้ โหสุดยอด จริงเหรอ
รุ่นใหญ่อย่ามาดูว่าเป็นใคร
ครับ
นะครับผม มาดูสำหรับช่วงเรื่องเล่าซาวนี้ครับมาดูซิว่ากีตาร์10
ฮะ
ตัวที่แพงที่สุดในโลกเนี่ยครับผม
เป็นของใครบ้างราคาเท่าไหร่
ใช่ และทำไมมันถึงแพง
ครับ
และช่วงสุดท้ายครับ ช่วง Goodie Goodie Music ครับ
ครับ เราเอาใจพวกชาว grunge rock ฮะกับ Nirvana ครับ Come As You Are
โอ้โห แต่อันนี้เป็นภาพการซ้อมวงครับ
ใช่ซ้อมวงที่จะเตรียมคอนเสิร์ต Unplugged ที่นิวยอร์กฮะ
หาชมได้ยากมาก
ยากมากๆครับ
เตรียมตัวมาพบกับช่วงแรกครับ ช่วง The Wanna Play ครับกับรายการดนตรีโต๊ะกลม Music on the Round Table Yes ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
ครับ ดนตรีโต๊ะกลม Music on the Round Table Yes
The Wanna Play ครับผมแล้ววันนี้อย่างที่บอกกันไว้ว่ามากกว่า
ครับผม
Lip Sync ครับ
Face sync ใช่ไหม
Face Sync ครับ ผม
Face sync
มาดูซิว่านายคนนี้นะครับผมเขาจะทำการ
ครับ
Face Sync ครับผมกับเพลงของนิโคโล ปากานินีครับผม
ครับนี่ใครปกติไม่มีใครครับ
เป็นมือไวโอลินชื่อก้องโลกครับที่
เรียกว่าทำผลงานเพลงคลาสสิกนั่นเอง
ใช่เรียกได้ว่ามือไวโอลินนี้ต้องยกย่องคนนี้เป็นบิดาแห่งไวโอลินเลยก็ว่าได้นะครับผม ก็เขาทำการ face sync บนเพลงของปากานินีครับมาดูซิว่าเขาจะจดจำเพลงเพลงนี้ได้ดีแค่ไหน
ครับ
ครับผมนายคนนี้นี่ใช้ชื่อ username ว่าฟรานโกจีน23ครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อจริงเขาหรือเปล่า
ครับผม
แต่ที่แน่เรามีเพื่อนอีกหนึ่งคนบนโลกใบนี้แล้วครับที่รักดนตรีเหมือนเรา
อืม ครับ ฮะ
นะครับผมส่วนดีไม่ดียังไงเนี่ยมันใช่ไม่ใช่ยังไงถูกต้องตามหลักสรีรวิทยาไหมเนี่ย
ครับผม
เราไปถาม music guru ของเราดีกว่าครับอาจารย์
เกี่ยวเหรอครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับอาจารย์เราทำให้เกี่ยวได้แน่นอนครับ
ไม่รู้ครับ แน่นอนครับผม
อาจารย์ปราดครับ
ครับ
ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์นะครับไม่มีวันสิ้นสุดนะครับจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะครับคิดออกไปให้มันนอกกรอบนะครับอันนี้เป็นหนึ่ง <laughs> ในการนำเสนอนะครับกับดนตรีคลาสสิคอล ซึ่ง หน้าของมนุษย์เนี่ยทำอะไรได้เยอะมาก ชอบมากเลยครับคือ มันพอดิบพอดีนะครับมีการดีไซน์มีการตีความของ ลีลาของดนตรีกับ สีหน้าของมนุษย์นะครับผมว่าต่อไปจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเยอะๆหนึ่งเพราะว่าบางทีอาจจะมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นมาเยอะแล้วแต่เราอาจจะไม่เคยเห็นนะครับแต่ด้วยอินเทอร์เน็ตนะครับด้วยการสื่อสารในระบบใหม่ๆเนี่ยมันทำให้โลกใบนี้เล็กลง นะครับ คนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากๆเนี่ยนะครับผมอยากจะบอกว่าคิดอะไรได้คิดไปเลยครับและนำเสนอตัวเองขึ้นไป ถ้างานของคุณดีงานของคุณน่าสนใจงานของคุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูงเนี่ยผมว่าวันหนึ่งก็โอกาสต้องเป็นของคุณแน่นอนนะครับชอบมากๆครับกับรายนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จาก music guru ของเราก็ผ่านพ้นไป
อืม
เมื่อกี้แค่ face พี่
ครับผม
คราวนี้เล่นทั้ง body เลยพี่
คราวนี้เป็นคลิปของโรแวนแอตกินสันครับ
หรือที่เรารู้จักกันในนาม
มิสเตอร์บีนนั่นเองฮะ
แน่นอนคนนี้
เขาเคยมาแล้วนะเขาเคยมารายการเราแล้วทีนึงครับแต่ตอนนั้นเป็นตีกลอง
ใช่ ตีกล องลม
ครับ
คราวนี้เขามา conductor ครับ เพลงของบีโธเฟนครับซิมโฟนีหมายเลข5ครับผม
ครับ สนุกสนานแน่นอนฮะคนนี้
โอ้โห หมอนี่นะครับไม่ต้องพูดครับ
ครับผม
แค่ขยับตัวก็ฮาแล้วไปชมกันเลยครับ
จริง
เป็นยังไงบ้าง
นี่ฮะ
เล่าเรื่องได้โดยไม่ต้องพูดสักคำเลย
ใช่ฮะของเยอะของเยอะจริงๆครับ
โอ้โหร้ายกาจจริงๆ แหมคนนี้นี่เจ๋งไม่เจ๋งยังไงเราไปให้
ครับ
music guru ของเราเคลียร์เลยดีกว่าครับผม
ถูกหลักถูกหลัก conductor หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับผมอาจารย์ปราดครับ
ครับ
นะครับ มิสเตอร์บีนนะครับ หรือโรแวน แอตกินสันนะครับกับงานนี้นะครับผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ The Conductor จริงๆเคยเห็นอันหนึ่งของเขาที่เขาตีกลองซึ่งก็ประทับใจมากๆอยู่แล้วนะครับ คราวนี้เขาก็มารับบทบาทเป็น conductor ในจินตนาการในการนำเสนอการตีความการด้วยลีลาและ ท่าทีของเขาเองนะครับ ซึ่งก็บอกว่างานนี้ก็ประทับใจเช่นกันแต่ถ้าถามผมเนี่ยผมยังชอบประทับใจใน Part ที่เขาตีกลองนะครับลอง search ดูในอินเทอร์เน็ตก็ได้เดี๋ยวนี้นะครับกับมิสเตอร์บีนคนนี้ตา ผมว่าคนนี้ก็หนึ่งในตองอูในสายของเขานะครับ คนที่จะมาเป็นมิสเตอร์บีน number 2เนี่ย ผมยังไม่เห็นเลยนะครับ
ขอบพระคุณอาจารย์มากๆครับผมแหมโอ้โหกลับเป็นไงบ้างครับกับการ
ขอบคุณครับ
lip sync ในแบบของดนตรีโต๊ะกลมแบบเรางั้นเดี๋ยวเราเตรียมตัวไปพบกับช่วงต่อไปดีกว่าครับช่วงเรื่องเล่าซาวนี้ครับกับรายการดนตรีโต๊ะกลม Music on the Table Yes ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าซาวนี้ครับ
เรื่องเล่าสาวนี้ฮะ ดนตรีโต๊ะกลม Music on the Round Table yes เรื่องเล่าสาวนี้ครับ
ก่อนจะไปถึงข่าวเนี่ยเห็นว่าพี่พลมีข่าวฝากประชาสัมพันธ์ครับผม
ครับผมก็คือการประกวดกีตาร์ Overdrive Guitar Contest ครั้งที่ 8 นั่นเองฮะที่จัดโดยนิตยสาร
โอ้โห ใช่ครับผม
Guitar Overdrive Guitar Magazine ฮะ
มือกีตาร์ทั้งหลายเตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อมกันเลยนะครับ
ครับผมชิงเงินรางวัล 100,000 บาทนะฮะเงินรางวัลชนะเลิศ
โอ้โห ไม่น้อยนะครับเนี่ยโอ้โห
ครับผม เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 เมษายนไปจนถึง 30 มิถุนายนฮะ
ครับผมส่งกันเข้ามาเยอะๆครับผม
ครับ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.pradmusic.com/overdriveguitarcontest ครับหรือ www.facebook.com/overdriveguitarcontest ครับ
ส่งกันเข้ามาเยอะๆครับเราจะได้มีมือกีตาร์มาประดับวงการกัน
ครับผม ใช่ก็กติกาคราวนี้ก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อยจากคราวที่แล้วครับเช่นเรื่องเมื่อก่อนนี้ก็ต้องเล่นคนเดียวไม่มี
ครับผม
back ห้ามมี backing track เวลาส่งคลิปในรอบแรกนะฮะแต่คราวนี้เปลี่ยนใหม่ครับก็สามารถเล่นกับ
เหงา เหงา ครับผม
backing track ก็ได้ห
อ่า
รือว่าจะเล่นกับวงก็ได้ฮะแต่ว่ากรรมการจะดูแค่มือกีตาร์เป็นหลักครับผม
อ่า ใช่ครับเพราะว่าเป็นงานประกวดกีตาร์
ใช่ฮะ
มือกลองไม่ต้องโซโล่มานะครับผมไม่ช่วยอะไรนะครับผมบางครั้งหวังดีกับเพื่อนไงเฮ้ยมึงไม่ต้องห่วง
ครับผม ครับ เด็ดเด็ดเด็ด
เดี๋ยวกูโซโล่ให้ช่วยมึง
unison ไง
<laughs> ช่วยกันไม่เกี่ยวนะครับผม
ไม่น่าทำนะ
โอเคครับมาดูข่าวของเราบ้างดีกว่าครับผม
ครับผม
พี่พลเคยได้ยินเรื่องราวของไวโอลินตัวเป็น10 ล้านเป็น100 ล้านอะไรอย่างงี้ไหมครับ
เคยได้ยินอยู่ฮะเคยได้ยินอยู่
ในโลกของกีตาร์ก็มีนะครับพี่ วันนี้หัวข้อข่าวเราคือกีตาร์10 ตัวที่แพงที่สุดในโลกครับ
โอ้แพงสุดเท่าไหร่เนี่ย
อ๋อ เป็นล้านพี่ อยากรู้ไหมครับว่าทำไมกีตาร์ราคาเป็นล้าน
ครับผม
ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
อยากรู้ครับ
ไปชมข่าวนี้กันเลยดีกว่าครับ
ครับผม
สำหรับตัวแรกกันเลยดีกว่าครับตัวนี้คือ
ครับ
1949 Fender Broadcaster ครับผม
โอ้นี่รุ่นเก่าเลยนะ1949
ใช่อันนี้คือเป็นตัว prototype ครับ
ครับผม
คือก่อนที่ Leo Fender เนี่ยเขาจะออก
ครับ
Telecaster มาเนี่ย
ครับ
แล้วหัวเหลี่ยมๆช่วงแรกเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Broadcaster ครับผม
อ๋อเรียกว่าเป็นรุ่นทดลองของ Telecaster นั่นเอง
ใช่ครับไม่ได้ทำออกขายครับ
ราคาครับราคา
ราคาถูกนักสะสมอิสระประมูลไป
ครับ
375,000 US ดอลลาร์ครับ
300,000โอ้โหนี่ก็เกือบล้านแล้วนะ
คูณ 30 ไปครับ
ครับผม
นะครับผมอ่ะตัวแรก
ครับ
เป็นกีตาร์ที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์วงการกีตาร์ไฟฟ้าเป็นอย่างมาก
ครับผม
สำหรับตัวที่ 2 นะครับผมตัวที่
ครับ
2 นี้ได้แก่
อันดับต่อมาครับ
นะครับ ครับผมเป็นกีตาร์ของ Eric Clapton นะครับผมตัวนี้มีชื่อว่า
ครับผม
Gold Leaf Stratocaster ครับผม
เป็นกีตาร์ของ Fender Strato นั่นเอง
ใช่ครับผมเพียงแต่ว่า body เนี่ยมีการลงทองคำ 23K
อ๋อ
ไปด้วย
เรียกว่าแปะทองศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ ปิดทอง
ปิดทอง
ฝังลูกนิมิตไม่ใช่นะครับผมกีตาร์ที่ถูกประมูลไปในราคา
ไม่ใช่ ครับ 550
455,550 US ดอลลาร์
เหรียญดอลลาร์
นะครับผมโอ้โหก็ ราคาสูงใช้ได้นะครับส่วนหน้าตามันก็เนี่ยครับเป็นอย่างเงี้ยครับ
ครับผม ครับ
เป็น Pick Up Red Sensor แต่ว่า
ก็คือแพงตรงทองนี่แหละทอง
แพงตรงทองนี่แหละครับ อ่ะมาดูต่อไปครับผม
ครับตัวต่อมาฮะ
ครับเป็นของ The Beatles
The Beatles ครับ
ใช้ในช่วงปี 1966 แล้วก็ถึง 1969 นะครับ
ครับผม
ก็คือคนที่ใช้กีตาร์เนี้ยก็คือจอร์จแฮริสันแล้วก็จอห์นเลนนอนครับผม
ครับผมเป็น
Gibson SG ครับ ชาวร็อกคงชอบตัวนี้
ครับผม
ถูกขายไปในราคา
570,000
US ดอลลาร์ครับผม
โอ้โหนี่ หลักล้านแล้วนะ
ซื้อมาเล่นบ้างดิพี่ตัวเนี้ย <laughs> นะครับผม
อย่าเลยครับ
หน้าตาก็เป็น SG อะครับผมแต่ทำไม
ครับผม
SG แพงเหลือเกิน มาดูตัวต่อไป
ตัวต่อมาครับ
ตัวต่อมานะครับ ชื่อว่าเลนนี่ครับผม
และนี่เป็นชื่อเล่นของกีตาร์ตัวนี้
ใช่ครับอะไรจริงเลนนี่เป็นชื่อของภรรยาของสตีวีเรย์วอนครับ
อ๋อครับผม
ใช่แล้วภรรยาเขาเนี่ยซื้อกีตาร์ตัวนี้ให้เขาครับ
ครับเลยตั้งชื่อให้
เป็น Fender Stratocaster ปี 1965 ครับผม
ครับผม
ก็คือภรรยาเขาเนี่ยซื้อให้เป็นของขวัญในปี 1980 เพื่อเป็นของขวัญฉลองวันเกิดปีที่
ครับ
26 ของเขา
ครับผม
ตอนนั้นอายุ 26 น้อยกว่าเราอีก
ครับ
ได้กีตาร์สุดยอดเลยนะ โอ้โห ถูกประมูลไปครับ 623,500 US ดอลลาร์ครับ กีตาร์นั้นเนี่ย
ครับ
นึกว่าเรือยอชต์ราคาเนี้ยพี่ โอ้โห อ่ะ เรามาดูลำดับที่ 6 กันไล่ลงมานะ
ครับ
ตัวต่อไปครับ คือกีตาร์ของ Eric Clapton ครับ
ครับ
เป็นกีตาร์โปร่งครับ กีตาร์โปร่งเลยครับ
ครับผม
ธรรมดาครับผม
แคปตันนี่ก็ต้องมาตินแน่นอน
แน่นอน signature เขาก็ออก
ครับ
Martin นะครับผม
ครับผม
แต่อันนี้เป็น Martin ปีเก่าซะด้วย
ฮะ
1939ที่
ก็ไม่เก่าเท่าไหร่
อีริกไม่เก่าเท่าไหร่พี่เกิดทันเหรอพี่
<laughs> ไม่ทันฮะ
นะครับผมก็ Eric Clapton นะครับ ประมูลครับผม
ครับ
คิดว่าเขานำกีตาร์หลายตัวประมูลออก เพื่อเอาเงินเนี่ยเข้ากองทุน Crossroad ครับเป็นกองทุนที่เกี่ยวกับช่วยเหลือผู้เลิกยาเสพติด
ครับ
เพราะว่าตัวพี่เขาเองก็หนักมาก่อน
ครับ
เข้าใจก็เลยประมูลกีตาร์เพื่อช่วยเหลือนะครับ
ก็ ครับผม
Martin ตัวนี้เป็นกีตาร์โปร่งธรรมดาพี่
ครับผม
ถูกประมูลไป
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
791,500 US ดอลลาร์ครับพี่
7 ล้านแล้ว
ก็ไปกันใหญ่แล้วก็ค่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆพี่ไล่มาสู่อันดับหนึ่งนะครับผมอ่ะอีกตัวหนึ่ง
ครับผมครับ ครับ ครับ
ลำดับที่ 5 ครึ่งทางแล้ว
แคปตันอีกแล้ว
แคปตันอีกแล้วครับแต่คราวนี้เป็น
ครับ
Gibson นะครับ ES 335 ปี 1964 ประมาณช่วงนั้นก็ถูกประมูลไปชิวๆครับ
ฮะ อ๋อครับผม ครับ ครับ
847,500
นี่จะแตะล้านเหรียญแล้ว
US ดอลลาร์ครับผม
เกือบแล้วฮะ
โอ้โห335ถ้าเกิดปัจจุบันนี้ราคาก็ 2-3 พันเหรียญตัวเนี้ยนะครับผมแต่เป็นของ Eric Clapton ก็ไปกันใหญ่
ครับ ครับ
นะครับผมตัวต่อไปอีกครับลำดับที่
ฮะ
4 ครับ เจ้าเดิมครับ Eric Clapton
แคปตันอีกแล้วครับ
อย่างที่บอกเขาเอากีตาร์มาประมูลเพื่อทำการกุศลเยอะ ตัวนี้เป็นตัวที่ดังมากครับ
ครับ ครับ
เป็น Stratocaster สีดำชื่อว่า Blackie ครับ
ครับ
ที่สำคัญเลยคือกีตาร์ตัวนี้ครับผม คอกับ body เนี่ยเป็นของคนละปีนะ เป็น 57 กับ
อ้าวเหรอครับ
58
อันนี้คือตัวแบ็กกี้ที่โด่งดัง
ที่เขาใช้เลยครับ และประมูลได้แพงมาก ๆ ครับผม
เท่าไหร่ครับ
ถูกประมูลไป 959,500 ครับผม คือเพลงอย่าง Wonderful Tonight อะไรเงี้ยถูกอัดด้วยตัวนี้ครับ
ครับ
เป็นกีตาร์ที่
เรียกว่ามี
ใช่
ผ่านเรื่องราว
โอ้โห ขลังพี่
ขลัง
สมเด็จวัดระฆังแห่งโลกกีตาร์พี่นะครับผมแหม
ครับ
Eric Clapton นี้ถ้าเอาเงินเข้ากระเป๋านี่รวยไปแล้วนะพี่ครับผมอ่ะมาดูตัวต่อไปครับ
ใช่ ครับผม
อันนี้เป็นของนักร้องชาวจาเมกาครับ แน่นอนว่าที่โด่งดังก็ต้อง
เรเกสกา
บ๊อบมาเล่แน่นอนครับผมเป็นกีตาร์
ครับผม
Washburn ครับ custom made
ครับ
นะครับผมโอ้ราคาตัวนี้
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
น่ากลัวครับ
ครับ 1.2 ถึง 2 ล้าน
1.2 ถึง 2 ล้าน US ดอลลาร์ครับผม โอ้โห แต่ว่ากีตาร์ตัวนี้นะครับผมไม่ได้ขายครับผม
ครับอ้าว
ครอบครองโดยรัฐบาลของจาเมกา
เอาล่ะ
ใช่ จริงๆบ๊อบมาเล่เนี่ยแต่งเพลงด่ารัฐบาลไว้เยอะมาก
ครับ
ไม่รู้รัฐบาลทำไมถึงไปเอากีตาร์ตัวนี้มาครอบครอง
ก็เลยยึดกีตาร์ไว้เลยไง
ใช่ครับผม
ครับยึดอาวุธ
โอ้โห 1.2 ล้านไปถึง2 ล้านแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าไปขอซื้อรัฐบาลจาเมการาคาจะสูงกว่านี้นะครับผมมาดูตัวต่อไปลำดับ
ตัวต่อมาครับ
2ใกล้ลำดับที่ 1 เข้าไปทุกทีแล้ว
อันนี้แตะล้านไปแล้วนะครับ
อันนี้ล้านถึง2 ล้านแล้วนะครับ
ครับ
อ่ะตัวต่อไปตัวนี้นี่เลยครับ
ครับ
กีตาร์ของเทพเจ้ากีตาร์ครับ
ครับจิมมี่เฮนดริกซ์ครับ
จิมมี่เฮนดริกครับผมเป็น Stratocaster Fender ปี
ครับ
68 นะครับผมกีตาร์ตัวนี้นะครับ ราคาประเมินคร่าวๆ
ครับ
คือ 2 ล้านเหรียญครับ
2 ล้านเหรียญครับ
ใช่ครับผมเป็นกีตาร์ที่มีความสำคัญคือ เป็นกีตาร์ที่เฮนดริกใช้เล่นในงาน
ครับ
Woodstock ครับผม
เมื่อปี 1969ครับ
ใช่ครับหลายคนอาจจะเคยดู
ครับ
DVD อันนี้แล้ว
ตัวนี้แหละ
ตัวนี้เลยครับผม
ตัวนี้แหละ
ที่เฮนดริกเล่นเล็บดำปี๋เลยครับ
ตัวนี้แหละครับ 2 ล้านครับ
ตัวนี้แหละครับผม 2 ล้านนะครับ
มีขี้ไคลขี้มือนี่แหละครับ
ใช่ครับผมถ้าเลียแล้วจะขลังมาก
ใช่ครับ
จะเก่งเหมือนเฮนดริกเลยนะครับผมเขาก็เลยซื้อกันไป
ครับผมอร่อยเลยครับ ใช่
นะฮะอ่ะ
ครับแล้วก็มาดูตัวสุดท้ายกันครับ
ใช่ครับผม ตัวสุดท้ายนี้เป็น Fender Stratocaster ครับ
ครับธรรมดาธรรมดานะ
สีขาวคอดำธรรมดาครับผม
เป็นรุ่นธรรมดาแต่ถูกทำให้ไม่ธรรมดา
รุ่นธรรมดาครับผม ใช่ครับผมกีตาร์ตัวนี้ชื่อว่า
ฮะ
Reach Out to Asia ครับผม เป็นกีตาร์ที่มีศิลปินระดับโลก 19 คนครับ
ครับ
คือเป็นใครกันบ้างเนี่ย ไปหาชมเอาเอง แต่มีเยอะมากครับดังทุกคนครับ
ครับ ครับ
ไม่ต้องกลัวคนไหนไม่ดังเลยครับผม
ครับ
แล้วก็เซ็นลงไปบนกีตาร์ตัวนี้และถูกประมูลไปโดยเชื้อพระวงศ์คนหนึ่งของราชวงศ์กาตาร์ครับผม
ครับ แล้วที่ไปที่มาของกีตาร์
ก็คือเพื่อช่วยสึนามินี่แหละครับผม
อ๋อเพื่อช่วยสึนามินี่ครับ
ใช่เอาเงินเพื่อการกุศลเท่านั้นเลยครับผม
ครับ อืม
กีตาร์ตัวนี้ถูกประมูลไป
ประมูลไป
2.8 ล้าน US ดอลลาร์ครับ
เหนาะเหนาะ
เป็น World Record เลยครับผม
เบาๆครับ ครับใจบุญจริงๆครับ
ใช่ครับผม
2.8 ล้านนะ
เรียกได้ว่ากีตาร์ไม่ใช่เครื่องดนตรีที่ไร้สาระนะแพงเงี้ยมีช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะ
ครับ น่า
โอเคนะครับกับเรื่องเล่าซาวนี้ของเราครับกับกีตาร์10
ครับผม
ตัวที่แพงที่สุดในโลก
ครับผมและ Overdrive Guitar Contest ครั้งที่8นะครับ
ครับผมโอเคครับผมกับช่วงเรื่องเล่าซาวดีครับเดี๋ยวเตรียมตัวกับพบกับช่วงต่อไปเลยครับกับช่วง
ครับผม ครับ
Goodie Goodie Music ครับกับรายการดนตรีโต๊ะกลม Music of the Round Table Yes ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง
Goodie Goodie Music ครับ ดนตรีโต๊ะกลม Music of the Round Table Yes
Goodie Goodie Music ครับดนตรีดีๆรอท่านอยู่
Goodie Goodie Music ครับ ฮะ
แล้ววันนี้อย่างที่สัญญากันไว้ครับ
ครับผม
สำหรับแฟนๆของ
Grunge Rock
ครับผม
ต้องรู้จักวงนี้และห้ามพลาดแน่นอนครับกับ Nirvana ครับ
ครับ ซึ่งมาในเพลง
Come As You Are ฮะแต่ว่าเป็นการซ้อมนะครับของคอนเสิร์ต Unplugged ที่นิวยอร์ก
โอ้โห
ตอนนั้นเดฟโกยังตีกลองให้อยู่เลยครับตอนนี้ก็โด่งดังไป Foo Fighters ไปแล้ว
เรียกได้ว่าเป็นภาพที่หาชมได้ยากอีกเช่นกันนะครับผมงั้นเดี๋ยวแฟนๆในวันหน้าไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ครับ ครับ Come As You Are Nirvana
They're hearing some kind of buzz from this. Is Scott ready now? Is Scott able to talk back to us?
Can you hear me?
Yes.
Okay, I'm here.
Okay, we're ready.
Okay, we're rolling.
Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as I know enemy. Take your time, hurry up, just is just don't be late. Take a rest, as a friend, it's I know enemy. Memory, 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 Come dance in mud, salt and bleach. Yes, I want you to be. Is a trend, is a friend, is a no enemy. Memory, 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 memory.
เป็นยังไง
ซ้อมซ้อมนะ
โอ้โหบรรยากาศ
ครับ
ยังมีกุ๊กกักกุ๊กกักคุณพร้อมไหมคุณได้ยินไหมโอ้โห
แต่เห็นเคิร์ตโคเบนแล้วคิดถึงนะฮะ
นะ
เคยจิบน้ำชาด้วยกันอยู่
อ๋อเหรอครับพี่โอ้โห
ใช่ครับ
โอเคครับพี่
ครับครับ
นะครับก็เป็นเรื่องราวที่แบบว่าเป็นภาพบรรยากาศ
ครับ
การทำงานของ professional จริงๆนะครับ
ใช่ฮะ
ของเมืองนอกเขาโอ้โห
กีตาร์เขา modify ด้วยนะ
เยอะแยะไปหมดกีตาร์โปร่งมี
อืม
volume
มี volume มาอยู่ตรงนี้นะ
โอ้โหจ้าบจริงๆนะครับคือเรียกว่าภาพการแสดงภาพหนึ่งเนี่ยมีอะไรให้เราสังเกตเยอะแยะไปหมดเลย
ครับผม ใช่ฮะ
นะครับผมก็จบไปแล้วกับ Goody Goody Music คงถูกใจแฟนๆเนวาน่าไม่มากก็น้อย
ครับผม ฮะ ก่อนจะจบรายการครับฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับผม
Overdrive Guitar Contest ครั้งที่ 8 ครับ Overdrive Guitar Contest ครั้งที่
ห้ามพลาดเลยครับผมถ้าเป็นแถวบ้านครับผมเนี่ยความสำคัญที่เท่างานแข่งเรือยาวประจำปีเลยครับผมนะครับผมถ้าเพื่อนๆทางบ้านมีเรื่องราวทางดนตรีเด็ดๆแจ่มๆแจ๋วๆยังไงก็รบกวนส่งมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะครับผมพบกับเราสองคนได้ใหม่ทุกๆเที่ยงวันอาทิตย์ทางช่องดูทีวีและเวลารีรันข้างล่างนี้
8 ฮะ ครับ ครับผม Dude TV ครับ ครับผม
กับรายการดนตรีโต๊ะกลม Music of the Round Table เย้
ดนตรีโต๊ะกลม Music of the Round Table Yes
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ